คุณรู้หรือไม่ว่า ทุกวันนี้คนอายุเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็สามารถเป็นโรคเบาหวานได้แล้ว โดยที่ไม่รู้ตัว ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ หลังจากตรวจสุขภาพประจำปีถึงรู้ว่าผมคือผู้ป่วยเบาหวาน แนะนำสินค้า Diacard แล้ว Diacard คืออะไร มันคืออาหารเสริมจากสมุนไพรธรรมชาติที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมความดันโลหิต ป้องกันภาวะแทรกซ้อนและทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้น ส่วนประกอบสำคัญ มะระขี้นกช่วยลดน้ำตาลในเลือดกระเจี๊ยบแดงลดคอเลสเตอรอลและไขมันสารสกัดชาเขียวต้านอนุมูลอิสระป้องกันหลอดเลือดอุดตันโครเมียมโพลินิโคเนตควบคุมระดับน้ำตาลแอปเปิลไซเดอร์เร่งการเผาผลาญและขับสารพิษ ประสบการณ์การใช้จริง หลังจากที่ผมเริ่มกิน Diacard วันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเป็นเวลาประมาณสองสัปดาห์ ผมรู้สึกว่าน้ำตาลในเลือดของตัวเองลดลงจริงๆ อาการเหนื่อยง่ายที่เคยเป็นก็หายไป มือเท้าที่เคยชาเบาลงอย่างเห็นได้ชัด และยังส่งผลให้นอนหลับสนิทขึ้นมากด้วย รู้สึกสดชื่นในทุกเช้าเหมือนร่างกายกลับมามีแรงและสุขภาพดีขึ้นกว่าเดิม ช่วยให้ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เหมาะกับใคร ผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองคนที่มีไขมันในเลือดสูงความดันสูงคนที่มีอาการเหนื่อยง่ายมือเท้าชาผู้ที่อยากป้องกันภาวะแทรกซ้อน เช่นโรคหัวใจไตเสื่อม วิธีใช้ รับประทานวันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารดื่มน้ำตามมากๆ และควรควบคู่กับการควบคุมอาหารและออกกำลังกาย ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักกำลังมองหาวิธีดูแลเบาหวานอย่างปลอดภัยและเป็นธรรมชาติ Diacard คือทางเลือกที่ไม่ควรพลาดสนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างหรือคอมเมนต์ครับ